สวัสดีครับหมอนัทนะครับและนี่คือรายการ1คำถามกับมะเร็ง Vibharam รายการที่จะมาตอบทุกคำถามเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับคำถามสัปดาห์นี้นะครับวันมะเร็งโลกมีความสำคัญอย่างไรนะครับวันมะเร็งโลกหรือว่า World Cancer Day เนี่ยถูกกำหนดให้เพื่อตระหนักถึงเรื่องของอันตรายของโรคมะเร็งนะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยโรคมะเร็งเป็นโรคที่พบได้ค่อนข้างเยอะและมีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงในโลกของมนุษย์เราเนี่ยโอกาสการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเราเลยหรือว่าในประเทศไทยก็ตามคนไทยเราเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งครับดังนั้นการตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งจึงมีความสำคัญโดยวันโรคมะเร็งหรือวันมะเร็งโลกเนี่ยนะครับได้กำหนดตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 2000 เกิดที่งานประชุมที่ประเทศฝรั่งเศสครับเป็น World Summit Against Cancer นะครับแล้วก็ทางที่ประชุมซึ่งหมายถึงว่ามีประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาประชุมกันแล้วก็กำหนดให้ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมะเร็งโลกเพื่อเพิ่มความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของอันตรายของมะเร็งแล้วก็ให้เห็นถึงความสำคัญในการรักษาโรคมะเร็งครับสำหรับคำถามในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ